And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
ไม่นะคุณอัศวินโถเอ้ย คุณจะทำแบบนี้ทำไมกันล่ะเนี่ย พ่อเลี้ยงสาธร นายทำลายชีวิตฉันคนเดียวมันไม่พอหรือยังไงฮะ ต้องลากคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยแบบนี้เนี่ย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ ไม่นะทานตะวัน เดี๋ยวก่อนลูก ลูกจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ
พ่อหมายความว่ายังไงคะ ที่หนูจะทำไม่ได้ นี่น่ะผู้ร้ายเลยนะคะ
คือว่า ทานตะวัน พ่อเลี้ยงสาธร เป็นพ่อแท้ๆของลูกนะ
อะไรนะงั้นงั้นลิสาก็ไม่ได้โกหกฉันนะสิเรื่องนี้เนี่ย
หมายหมายความว่ายังไงกันคะคุณพ่อ หนู เป็นลูกของพ่อเลี้ยงสาธรงั้นเหรอคะมมันแปลว่าอะไรกันนะ ไม่สิ ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องนี้ คุณ คุณอัศวิน คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ผม ผมไม่ ไม่เป็นอะไรมากหรอก
ใจเย็นๆนะคะคุณอัศวิน ตอนนี้รถพยาบาลกำลังจะมาที่นี่แล้ว คุณอดทนเอาไว้นะ ฉันจะพาคุณไปส่งที่โรงพยาบาล
โอ้อีกไม่นาน ผมก็คงจะต้องตาย
นี่อย่ามาพูดอะไรบ้าๆตอนนี้ได้ไหม ถึงแม้นายจะปากเสียกับฉันนะ แต่นายก็ดีกับฉันมากนะ นายจะมาทิ้งฉันไปตอนนี้ไม่ได้นะ นายอัศวิน ฉัน ฉันรัก ฉันรักนายนะ นายอัศวิน
เดี๋ยวนะ <coughs> คือว่าเมื่อกี้ผมนอนฟังคุณแล้วมันไม่ถนัดอะแล้วมันก็ไม่ได้ยินด้วย คุณช่วยพูดอีกทีได้ไหม
นี่นายอัศวิน นี่นายไม่ได้ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจน มันก็ช่วยไม่ได้นะ ของดีนะมีครั้งเดียว ฉันไม่พูดอีกแล้ว
ผมมาถูกแทงจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้เข้าจุดสำคัญนี่นาหึ
ไม่เป็นอะไรก็ก็ดีแล้วล่ะนะ เฮ้ย เอาล่ะพ่อเลี้ยงสาธร ทีนี้มาถึงตานายบ้างแล้ว ฉันจะลงโทษนาย โดยให้กฎหมายเป็นคนกำหนดเอง จงจำเอาไว้นะ กฎหมายน่ะมีไว้ให้ปฏิบัติตาม ไม่ใช่มีเอาไว้ให้ฝ่าฝืน <sighs> คราวนี้ ฉันน่ะจะให้อภัยในสิ่งที่นายทำเอาไว้กับแม่ กับฉัน <sighs> วิญญาณของแม่นะ ก็คงอยากจะให้ฉันให้อภัยคุณนะ เรานะเลิกแล้วต่อกันซะเถอะพ่อเลี้ยงสาธรจบสิ้นกันสักทีนะ
โอ้ยทานตะวันนะทานตะวัน ทำไมไม่มาทำงานเลยเนี่ย เออเป็นอย่างเงี้ยตัดเงินเดือนซะให้เข็ดเลยดีไหมนะจำได้นี่ว่าเคยบอกว่าอยู่ชั้นที่สิบสี่นี่นา เออเป็นอะไรของเขานะ ไม่มาทำงานเลยอืมต้องไปถามให้รู้เรื่องสักหน่อยแล้ว อ่ะห้องนี้สินะอืมมันก็มีอยู่ห้องเดียวนี่นะ อ้าว ประตูไม่ได้ล็อกหรอกเหรอ เออ ขอโทษนะครับ คือว่าประตูไม่ได้ล็อกนะผม อ้าว คุณเมฆลา มีอะไรเหรอครับ เกิดอะไรขึ้น
ก็ยายทานตะวันน่ะสิคะดื้อจะไปทำงานท่าเดียวเลย ตัวเองอ่ะก็เพิ่งหายป่วยออกมาจากโรงพยาบาลแท้ๆ เนี่ยก็เข้าไปเปลี่ยนชุดตั้งนานแล้ว ฉันก็เลยมาเคาะดู ก็ไม่เห็นตอบเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเฮ้ยน้องสาวตัวดีเนี่ย คุณช่วยดูให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
อืมฮึจะทำยังไงดีนะอ้อจริงสิ นึกออกแล้ว ผมขอยืมประแจกับไขควงหน่อยนะครับ อืมลองแบบนี้ นี่ไงได้แล้ว เออตามผมมาเร็วครับทานตะวัน เออเฮ้ย
ตายแล้วยายทานตะวัน เฮ้ย ตายสิดื้อจริงๆเลยน้องสาวคนนี้เนี่ย
ผมว่ารีบพาเธอไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าครับ ก่อนที่อาการเธอมันจะแย่ไปกว่านี้เฮ้ยทานตะวันนะทานตะวัน
คุณพ่อคะ คุณพ่อ คุณพ่อช่วยยายทานตะวันด้วยค่ะ
อ่ะเอ๊ะ ทานตะวันอะไม่เป็นอะไรมากหรอกนะ ก็แค่พักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็น่าจะเพิ่งหายจากอาการเป็นไข้ด้วย น่าจะอ่อนแรงเกินไป ก็ให้นอนโรงพยาบาลนี้สักคืนหนึ่งก็แล้วกันนะ อีกไม่นานอ่ะ ก็คงกลับไปทำงานได้แล้วล่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณไพบูลย์ที่ช่วยทานตะวันน่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห ต้องเรียกได้ว่าเนี่ยนะคะ เรื่องนี้พีคยิ่งกว่าละครไทยซะอีกนะ <laughs> โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ ก็จะบอกว่าเรื่องวุ่นๆเนี่ย มันก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่เรื่องรักๆเนี่ยแหละนะคะ ก็เอาใจช่วยคุณอัศวินด้วยนะคะ ในการง้อขอคืนดีกับทานตะวันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ยี่สิบหก Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ที่หลังนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บาย